คือควายน้อยของหนูอะแม่ มันเข้าไปสวนของลุงย่อมอะตั้งหลายโตแหม ลุงสิบ่ปรับหนูจังหน่อยบ่
มันไปยืมตังค์อ้ายไว้ 3,000 บาท แล้วตอนเนี้ยไอ้จำเป็นต้องใช้น่ะ
ดีจ้ะไอที่เนาะจ้ะซอยๆกันเนาะ
ได้
เอ้ยไม่เพิ่นบอกให้มาต่อกับอ้าย
อีนี่นะ
ลุงยอม ลุงยอม
มาหยังเลยล่ะ มาหยังแถวนี้ คอกบ่มีควายนอนหรอบ่
คือควายน้อยของหนูอะแม่ มันเข้าไปสวนของลุงย่อมอะตั้งหลายโตแหม
เฮ้ยกูว่าแล้วเสียงงงงงอยู่แตะดอน กูก็นึกว่าแม่มันตกโลก เออเป็นจังไดบัดนี้ สวนกูเหลือแต่ต่อละวันนี้
โอ้ยบอดอกลุงย่อมมันบ่ปานนั่นดอก แต่ว่า มันก็กินไปหลายเติบอยู่เด้ลุงสิบ่ปรับหนูจังหน่อยบ่
ปรับห้าวหยังกูละขี้ข้าน
คือบ่ปรับใจลุงย่อมควายน้อยของหนูอ่ะมันเฮ็ดของของลุงย่อมอ่ะเสียหายไปหลายเติบอยู่เด้
โอ้ยกูเมียกูเมีย กูปรับมึงซุมื้อกูบ่ปรับมึงดอกมื้อนี่กูเมีย
บ่ปรับบ่ได้เด้ลุง ควายน้อยของหนูอ่ะมันกินใบกล้วยของลุงอ่ะ เสียหายไปหลายเติบอยู่เด้ถ้าลุงบ่ปรับอ่ะเดี๋ยวคนเขาก็สิว่าลุงอ่ะมันใจดีเกินไป
เฮ้ยอีหลานี่มันมาพูดยากใช่ปะ กูบอกว่าบ่ปรับกูเมียกูสิตุยอยู่แล้ว
แต่มันกินข้าวของลุงหลายเติบอยู่เด้
บ่เป็นหยังแค่มันกินไปรอดกูหาโบกับไม่ก็ได้ปรับซุมื้อกูรถเมีย ไปไสก็ไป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 
โอ้ยลุงย่อมนี่ก็ได้ เฒ่าแล้วก็มีแต่เมื่อยๆ
เออ นี่โยม เห็นน้องเมียค่อยมาแวบๆเมื่อกี้เนี่ย มาอย่างนะ
เฮ้ยมันมาให้กูปรับกล้วยมันเข้าสวนกู
อ๋อแล้วได้ปรับหรือยังเนี่ย
บ่บ่บ่มื้อนี้ท่านได้ปรับอยู่
เอา โอ้คือสร้างเป็นคนอย่างซี่ว่าพุทธาวะกล้วยเข้าสวนคนอื่นคือบ่เสียค่าปรับวะ เอ้ย ซั่นเดี๋ยวก็จะไปบอกอันพุทธามาเสียค่าปรับให้เด้อ
เดี๋ยวบ่ต้องไปบอกดอกกูสิตุยอยู่แล้วมันเข้ามาให้กูปรับซุมื้อกูเมียหลายหลาย
อ๋อ บ่ปรับ
กูบ่ไหวแล้วนอนกันเด้อกูเมียหลาย
อ๋อ
ไอ้อี ไอ้อีอยู่บ้านไหมไอ้อี ไอ้อี
เอ้า
อ้าว
มีอย่างไรที่
เออ คืออย่างนี้ใหม่ไอ้ทองอีผัวเจ้านี่ ไม่อยู่บ้างเหรอ
ไออิน บ่อยู่จ้ะไปแต่เช้าแล้วบ่ทันได้กลับมาอยู่ไอที่มีหยังบ่ฝากหนูก็ได้เด้อจ้ะ
ไม่ได้เรื่องนี้ต้องพูดกับไอ้อิงโดยตรงนะ คืออย่างนี้ใหม่ คือ ไอ้อิงผัวตัวน่ะมันไปยืมตังค์อ้ายไว้ 3,000 บาทแล้วตอนเนี้ยไอ้จำเป็นต้องใช้น่ะ
3,000 บาท ป๊าดไอที่เงินหลายปานนั่นน่ะหนูสิเอามาจากไสล่ะ
แต่ว่า คือพี่น่ะจำเป็นต้องใช้จริงๆนะใหม่
<laughs> ไอที่ ถ้าสั่น เอาจังสีได้บ่จ้าคือว่า ช่วงเนี่ยเศรษฐกิจมันก็บ่ค่อยดีหลายนะจ้ะไอที่ เอาหนูไปแทนได้บ่จ้าถือว่าซอยๆกันนะจ้า
ไม่แต่ว่ามันจะดีเหรอ
ดีจ้ะไอที่เนาะจ้าซอยๆกันเนาะ
เออ ถ้าใหม่พูดแบบนี้พี่ ช่วยก็ได้
จ้าถ้าสั่นเข้าไปในเฮียนบ่จ้าข้างนอกมันร้อน
เออไปไปข้างใน
ตามมาเด้อ
จ้ะ
เป็นจังไดล่ะจ้าไอที่คุ้มค่าบ่ล่ะ
เฮ้ยคุ้ม ดีๆเลยไหมดี
ไอที่ถ้าเกิดว่าไออินน่ะผัวหนูอ่ะเราไปยืมเงินไอที่อีกอ่ะไอที่กะเอาให้เราไปเลยเด้อจ้าบ่ต้องย่านว่าบ่ได้คืน
เอ้า แล้วแบบนี้ใครจะจ่ายคืนให้พี่ล่ะ
เอาก็ไม่นี่แหละจ้าไอที่ถ้าอินเรายืมเงินไอที่ไปอีกไอที่ก็มาเอากับไม่แทนคือเก่าแหละจ้ะ
อ๋อได้ต่อไปนี้นะ ถ้าไอ้อีมายืมเงินไอ้นะ ไอ้ก็จัดที่ให้มันยืมเลยแล้วทีนี้ไอ้ก็จะมาเอาคืนจากใหม่
จ้า
ถ้าอย่างนั้น วันนี้พี่กลับกันนะ
บ๊ายบายจ้า
เอ้ยไม่
เอา จ้า
เอ้ยไม่ เมื่อกี้อ่ะคุณซ่าเห็นไอ้ที่อ่ะเรายิ้มแก้มปีออกไปเลยเราไม่ให้อย่างที่เงินเอ้ยไม่นี่
อ๋อไอที่บอก
อืม
คือว่าไอที่เรามา เอาเงินกับไออินน่ะพอดีว่าไออินเราติดหนี้ไอที่ไว้อ่ะ
อ้าวเอ้ยมีเงินใส่เพิ่นหรอบ่
อ๋อ มีเอื้อยอ่ะใส่หนี้เราคืนเบิดเราล่ะทั้งต้นทั้งดอกเลยไอที่อ่ะเราดีใจหลายขนาด
ดีแล้วจะเอ้ยไม่ เหลือไหมมีอย่างอีกบ่
มีอยู่ พุทราไปเอาตอกน้ำไอ้อินเดอร์อยู่เทิงเถียงหน้าเอื้อยอ่ะเสี่ยวมามัดผักไปขายตลาดมื้อแลงนี่อ่ะ
ได้จะไอ้ไหม เดี๋ยวเฝ้าไปเอาของกันเด้อ
จ้ะ
ไอ้ยิน ไอ้เนย
มีอย่างพุทราฮะมาหาอ้ายฮอดพี่
เออไม่ เออไม่เพิ่นบอกให้มาต่อกับอาย
อีหลีนี่นะ ไม่บอกจะสั้นอีหลีติ
ก็อีหลีตัว เออไม่อ่ะเพิ่นบอกให้มาหาอายแล้วก็ตอกโลดเพิ่นฟ้าว
บ้า เมียกูคือมาใจปั้มแท้เนาะโอ้ยใจดีกับน้องกับนุ่งเถอะละมื้อนี้เนาะถ้าสั่นกับปะ อาสิพาไปตอกปะ พี่ทั้งพี่ทั้งพี่อยู่พี่ นะพี่ อยู่นี่บ่ได้ดอก
ล่ะพุทราไออิน พุทรา ไออินเอา ทางไหนล่ะเฮ้อ ไออิน พุทรา เอา ไออินพุทรา ไปเฮ็ดกันหยังในป่านั่น
เออไม่ ไออินอะเราต่อพุทรามันก็เลยโดน
ฮะ ตอกจังใด ก็นี่เดตอก เราเป็นหยังพุทราคือมาเอาโดนแทนละนี่
เอ้า ตอกอันนี้ติเออไม่ มัน ให้อินตอก แบบนี้ติ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ ที่ว่าอ้ายบ่ได้เด้ก็ไม่ได้เป็นคนบอกผู้ชายให้อ้ายน่ะตอกไว้อ้ายก็ตอกแล้วเนาะมันสิเหลือติแล้วมันยังมาบอกเด้ว่าให้ฟ้าวให้อ้ายเร่งเต็มที่ถึงเบิ่งดูเหงื่อยังเต็มอายะอยู่
กับพุทราบอกว่ามาเอาตอกไออินก็เลยตอกให้จ้ะ
พุทรา ตอกที่เอื้อยหมายถึงนี่ก็คือตอกไม้ไผ่อันนี้ไม่ได้ให้พุทรามาตอกผัวเอื้อยจังซี่ ไออิน ไออินเจ้า
เฮ้ยไอ้บ่รู้เรื่องเลยไหม
บ่หูเรื่อง เจ้าบ่หูเรื่อง
ไอ้ ยังวะโอ้ย
เอา คนละตอกติ มันตอกแล้วนี่ติ